แล้วไปวันอาทิตย์กันครับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ได้อิทธิพลของไพ่โอ้โหเจ้าชายถ้วย
ค่ะ
เจ้าชายถ้วยแปลว่าผู้ชายขาวเจ้าเนื้อและผู้หญิงผิวขาวเหลืองรูปร่างสันทัดหน้าตาดี
อืม
ให้โชคเราจ้าสัปดาห์นี้9ถ้วยบอกว่าความรักจะมีความมั่นคง
อื ม ค่ะ
และจะมีเกณฑ์ขยับขยายในเรื่องของการงานอีกหนึ่งเรื่องคืองานราชการทหารตำรวจรวมไปถึงธุรกิจด้านบริการอาหารเครื่องดื่มและงานบันเทิงเด่นเป็นพิเศษแต่จะต้องระวังเล็กๆหงุดหงิดใจเกี่ยวกับเรื่องของหายกับเรื่องของซ่อมรถซ่อมบ้านนิดหน่อยกลางสัปดาห์ไปแล้วยังมีข่าวดีที่รอคอยมาทั้งในเรื่องการเงินทั้งในเรื่องของการงานใหม่ๆเข้ามาด้วยโอ้โหถือว่าสัปดาห์นี้โชคดีจริงๆนะถ้ามีโอกาสสวดอวิสุนุสสานุติทั้งหมด6จบนะครับแล้วก็การดูแลผู้สูงวัยหรือผู้สูงอายุนะครับจะไปทำบุญที่บ้านคนพักคนชรา
ค่ะ
นะฮะในสถานที่ต่างๆเป็นทานบารมีอย่างยิ่งในสัปดาห์นี้ครับ
ค่ะ